โอ้โห ความเย็นไม่ต้องพูดถึงครับ ความเย็นไม่ต้องพูดถึง แม่คน ไม่รู้เรื่อง
โอ้โห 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 โอ้โห
อากาศหนาวมากเลยครับ
อากาศหนาวมาก
อากาศหนาวมาก ขนาดกลางวันนะเนี่ย
ดีนะโทรศัพท์เราเบานะพ่อ
เบาเครื่องอ่ะ
บอเครื่องหนัก ปาด FC พ่อเยอะมาก ปาดว่าไง พ่อดูก็น่ากินนะ ปาด กุ้งเป็นกุ้งเลยนะ นก อุ้ยตรงนี้เย็น
เป็นวันสุดท้ายวันชิงชนะเลิศชิงถ้วยพระราชทาน
ปาดบักนาว
มักนาวสิ
แมน
โมเมนต์มักนาวธรรมดานะ
สามารถใช้ตำได้ใช่ไหมคะ
นาว ตามให้มันกินเลย
ตำมันกินเนี่ยมัน อุ้ยหมึกอันนี้ก็น่ากิน อุ้ยดูสิ ร้านนี้ โอ้มีแต่แนวเป็นตะกิน แต่แนวเป็นตะแซ่บ เขามาเจอ FC อีกแล้ว
เรื่องสอง โอเค ครับ เจอกันเลยครับ
เอาบอก อ๋ออันนี้ก็น่ากินพ่อ
เออ
วงในเลยแล้วว่ายังไงมีเท่าไหร่ใส่ไม้หมดแก้วมณีทองก็ไม่ยอมเทพใจไวไวก็ไม่ยอมพี่น้องจากเรากับใจแดงเจอกันแล้วครับท่านผู้ชม
เอาจะเป็นยังไงพี่น้องมาดูกันพี่น้องขอใจเราใจอยู่พี่น้องจากสปปลาวกับพี่น้องคนไทยคู่นี้ดูสีเบียดสีจริงต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพายต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเก่งและสุดท้ายก็ เอา
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวใหญ่ไม่เกิน 55 ฝีพายคู่ที่ 8 ระหว่างเรือแก้วมณีทองร่องน้ำแดงกับเรือเทพพรชัยไวๆร่องน้ำน้ำเงิน
เป็นไงบ้าง เจ็บโตไหมว้า
คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรือเทพพรชัยไวๆเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เรือทั้งสองลำครับเรือใหญ่ยาว 55 ฝีพาย
มันก็ฮอดแล้วเพราะว่านี่เนาะ มันแดด
เอาเลยครับพี่น้องครับ ดูของใหญ่แล้วทบลงมาดูของเล็กมั่ง
หมอไม่ออกเหรอ หมอออกไหม หมอมากเหรอ
เป็นเรือชิงอันดับที่3ครับในระดับท้องถิ่นเรือในจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา
นี่นะคะโรงพยาบาลกบลาใส
ลูกน้ำสีแดงนั้น
อะไร
นางสาวสมนึก ลูกน้ำสีน้ำเงิน ธิดาอินแปงครับพร้อมแล้วบรรจุฝีพายขึ้นสู่จุดปล่อยเลยครับ และเที่ยวที่10ประเภทยาวใหญ่ครับผู้ขุนพิเศษนาวาชลวันสิงห์ลีโอ พี่น้องจากเมืองอุบล พบกับใคร ไม่พบครับมาพบกับพี่น้องสปปลาวจากเมืองเฟือง เวียงใจของเราครับอธิมาวังเวียงพี่น้องจากสปปลาวรับผิดชอบลูกน้ำสีเงินครับ
มันก็ฮ้อนเนาะ
ครับพร้อมแล้วบรรจุฝีพายขึ้นสู่จุดปล่อยเลยครับเราจะขออนุญาต ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องลำเรือนะครับ แข่งขันไปถึงเที่ยวที่ 14 ให้เวลาพักผ่อนประมาณ 35 นาที เราจะกลับคืนมาสู่เที่ยวที่ 15 นั้น การชิงชนะเลิศเรือยาวใหญ่ ท้องถิ่นไม่เกิน40 ฝีพายครับนั่นนะครับให้เตรียมตัวไว้พรุ่งนี้
แต่ยังเคสละมาเนี่ย
สมนึกพร้อมแล้ว นวดน้ำมันหันมือบรรจุฝีพายสวนทางขึ้นไปครับแล้วก็ธิดาอินแปลงเหมือนกันครับ บรรจุฝีพายขึ้นไปเลยครับจากเที่ยวใจครับ
ขอบคุณท่านหัวหน้าวันชัยครับนี่คือเสียงประชาสัมพันธ์เพื่อขอความร่วมมือไปยังเรือทุกลำนะครับ
แบบอย่างชัดเลย
เพราะว่าเวลาขณะนี้นั้น 12 นาฬิกา6
สีขาวก็มี
นาที
สีขาวก็มีสีน้ำเงินก็มีแต่ว่ามันไม่ใช่ไอสัญลักษณ์มันไง
เกรงว่า ช่วงบ่ายนั้นจะมีพิธีปิดด้วย หาก ท่านช่วยกันรักษาเวลาครับ
ใช่สัญลักษณ์มันก็คือ สีดำสีอะไรมันก็มีหมด
เราก็จะมีความสุขและอรรถรสในการเข้าชมนะครับการแข่งขัน
ไปกันเด้อเดี๋ยวมาหาใหม่ พ่อ
นะครับชิงถ้วยพระราชทานในปีนี้
พ่อเอากางเกงไหม
ทุกปีที่ผ่านมาจัดยิ่งใหญ่
กางเกง
และ
กางเกงคุ้มเซิงพี่น้อง
ทีมงานของผู้จัดโดยเทศบาลตำบลกำมะลาไสย บอกว่าปีนี้ใหญ่แค่ไหน ปีหน้าต้องใหญ่กว่า และเราได้พิสูจน์เองแล้วครับว่าพี่น้องที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
เจอแล้วพี่น้องเจอแล้วเจอแล้ว กางเกงคุมทรง
เป็นความรักความผูกพัน สืบเนื่องจากว่าพี่น้องให้ความอนุเคราะห์มาชมมาเชียร์เรือทั้ง 4 วันที่ผ่านมาครับ ทีมงานผู้จัดไม่มีอะไรตอบแทนครับ นอกจากค่ำคืนนี้ ท่านมาชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงฟรีครับไม่ต้องเสียเงิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาอะไรครับสวัสดีครับเอาก็เก่งแท้
เลขา
ซื้อเลยลูกซื้อเลย
แน่นอนรับแน่ครับ อันเจ้าผู้ไพ่กับของจ้าเลยเนี่ย ช่วยกว่าแรงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เป็นยังไงบ้าง
จะเฝ้าเว้า
เป็นยังไง
ล่องต้นจะสิเห็นห่างบ่ล่องมือสิบ่เห็นดอกมือแรงนี่
มันดื้อเนาะ
กาแฟนะครับกาแฟชิมฟรีนะครับกาแฟสมุนไพรผสมคอลลาเจนเบาหวานก็ชิมได้นะครับเบาหวานก็กินได้นะครับไม่มีน้ำตาล
บานี บานีก็ต้องบอกย่ายแต่ไปล่มไปยังมากน่ะ ได้ไหม
บางผู้บางคนมาซีมือคุณพ่อกินไปแล้วไม่กินอีก
มีบ่ มีบ่ล่ม
บางผู้บางคนมา
ไปฮอดโรงพยาบาลบ่อยู่ซื่อๆ
แม่เป็นโรคความดันบักลาแม่เป็นเบาหวานความดัน เป็นโรคเก้า คุณหมอบอกให้กินกาแฟพะนะโอ้ยเป็นไหน
ป๊าดคนหลายแฮง
สวัสดีค่ะ
ป๊าด
ค่ะ
ขายทุกงานเลยนะ
ใช่ค่ะ มีทุกอย่างเลยนะคะ มีสาคูไส้หมูข้าวเกรียบปากหม้อ
กินอะไรดี
ปอเปี๊ยะทอดจ้า ยำแหนมก็มีนะคะ
เอาอันนี้อันหนึ่ง แล้วก็ ปอเปี๊ยะอันหนึ่ง อ๋อ3 กล่อง 100ใช่ไหม เอานี้ด้วย
จ้า อย่างละหนึ่ง
ร้านมานะคะร้าน
ร้านสูงควรชิมค่ะ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้สมิสก่อน